สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแอปในรายวิชา วิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูแอปจะพานักเรียนไปเรียนเรื่อง สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถสังเกตและเปรียบเทียบสมบัติวัสดุก่อนและหลังผสมได้ 2. เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานด้านการสังเกต การลงความเห็นจากข้อมูล 3. นักเรียนเกิดคุณธรรมในด้านความมุ่งมั่นในการเรียน และมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย นักเรียนคิดว่ากระปุกออมสินทั้งสองใบนี้มีลักษณะอย่างไรคะ เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ นักเรียนคิดว่ากระปุกออมสินทั้งสองใบนี้ทำจากวัสดุอะไรเอ่ย ทราบกันไหมเอ่ย เราจะไปสังเกตกระปุกออมสินทั้งสองใบนี้พร้อมๆกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ใบที่หนึ่งค่ะ ผิวเรียบ แข็ง มันวาว มีน้ำหนักเบา เมื่อเคาะก็จะมีเสียงแก้งแก้งค่ะ ส่วนใบที่สองค่ะ ผิวเรียบและแข็งเหมือนกัน แต่มีน้ำหนักที่เบากว่าใบที่หนึ่งค่ะ เมื่อเคาะไม่มีเสียงแก้งแก้งนะคะ ค่ะ นักเรียนคิดว่ากระปุกออมสินทั้งสองใบนี้ทำจากวัสดุอะไรคะ ทราบกันหรือยังคะ ค่ะ กระปุกออมสินใบแรกทำมาจากโลหะค่ะ ส่วนใบที่สองทำมาจากเปเปอร์มาเช่ค่ะ นักเรียนรู้จักเปเปอร์มาเช่กันไหมคะ ว่าเป็นยังไง นักเรียนสงสัยไหมคะว่าเปเปอร์มาเช่คืออะไร วันนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูแอปมีคำถามมาถามนักเรียนด้วยค่ะ เราไปฟังคำถามกันเลยค่ะ การนำวัสดุมากกว่าหนึ่งชนิดมาผสมกัน มีผลต่อสมบัติของวัสดุหรือไม่อย่างไร ถ้ามีผล มีผลยังไงเอ่ย แล้วนักเรียนรู้จักหรือเคยพบเห็นวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุมีอะไรบ้าง คุณครูแอปมีตัวอย่างวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุค่ะ เช่น แป้งผสมกับน้ำตาลและน้ำกะทิเพื่อมาทำขนมไทยค่ะ และนักเรียนทราบไหมคะว่าการผสมวัสดุต่างๆมีผลต่อสมบัติของวัสดุยังไงคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบด้วยกันนะคะ ในเรื่องนี้ แต่ก่อนอื่นค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียน รายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่ม 1 และเปิดไปหน้าที่ 30 และ 31 ค่ะ และเตรียมแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่ม 1 และเปิดไปหน้าที่ 44 ค่ะ ค่ะ และสำหรับนักเรียนที่ไม่มีแบบบันทึกกิจกรรมค่ะ คุณครูแอปมีใบกิจกรรม รหัส 213 เรื่องสมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุให้นักเรียนได้ดาวน์โหลดกันทำด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เรื่องที่ 2 สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำเปเปอร์มาเช่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านเรื่องนี้ คุณครูแอปค่ะ มีคำถามคิดก่อนอ่านอยู่2คำถามค่ะ มาให้นักเรียนได้ตอบกันด้วยนะคะ เราไปอ่านคำถามคิดก่อนอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่ 2 สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ คิดก่อนอ่าน ข้อที่ 1 ค่ะ การทำเปเปอร์มาเช่ใช้วัสดุใดบ้างมาผสมกัน ข้อที่ 2 ค่ะ เมื่อนำกระดาษผสมกับกาว สมบัติของกระดาษจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร นักเรียนอาจจะลองจดคำตอบกันไว้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องราว เพื่อหาคำตอบกันค่ะ เมื่อเราอ่านเรื่องราวเสร็จ เราจะมาตอบคำถามคิดก่อนอ่านกันอีกครั้งนะคะ ไปอ่านเนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่ 2 สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ
หลังจากการรับประทานอาหารฉลองวันเกิดเสร็จแล้ว พ่อพาฉันไปซื้อขนมที่ร้านแห่งหนึ่ง ที่ร้านนี้นอกจากจะมีขนมแล้ว ยังมีของเล่นที่เจ้าของร้านทำขึ้นเอง ฉันเห็นหน้ากากหลายแบบจึงอยากได้ เจ้าของร้านบอกว่า หน้ากากเหล่านี้ทำมาจากกระดาษเหลือใช้ผสมกับกาว เพื่อให้กระดาษแข็งขึ้น นำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้ เรียกว่าเปเปอร์มาเช่ หรืองานศิลปะกระดาษอัดกาว นอกจากทำหน้ากากแล้ว ยังทำเป็นของเล่น ของใช้อย่างอื่นได้อีกด้วย เช่น กระปุกออมสิน ตุ๊กตารูปสัตว์ นักเรียนทราบหรือยังว่าเปเปอร์มาเช่คืออะไร ค่ะ เปเปอร์มาเช่คืออะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ คืองานศิลปะ กระดาษอัดกาว รูปทรงต่างๆนั่นเองค่ะ เปเปอร์มาเช่ทำมาจากอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ เปเปอร์มาเช่ทำมาจากกระดาษเหลือใช้ผสมกับกาวค่ะ เปเปอร์มาเช่หรือกระดาษอัดกาว สามารถนำไปทำเป็นอะไรได้บ้าง นักเรียนคิดว่านำไปทำเป็นอะไรได้บ้างคะ ใช่ค่ะ นอกจากทำหน้ากากแล้ว ยังทำเป็นของเล่นของใช้อย่างอื่นได้อีกด้วย เช่น กระปุกออมสิน ตุ๊กตารูปสัตว์ เป็นต้นค่ะ
เพราะเหตุใดจึงต้องนำกระดาษเหลือใช้ผสมกับกาว นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดคะ ใช่ค่ะ เพื่อให้กระดาษแข็งขึ้น นำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้นั่นเองค่ะ
แล้วนักเรียนทราบกันไหมคะว่า นอกจากเปเปอร์มาเช่แล้ว ยังมีวัสดุอะไรอีกบ้าง ที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกัน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ โดยการอ่านเนื้อเรื่องต่อในหน้าที่ 31 ค่ะ นอกจากเปเปอร์มาเช่ที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกันแล้ว ยังมีคอนกรีต ซึ่งเป็นวัสดุที่เกิดจากการนำซีเมนต์ ทราย หิน และน้ำมาผสมกัน โดยสมบัติของคอนกรีตจะต่างไปจากวัสดุที่นำมาผสม เมื่อผสมแล้ว คอนกรีตจะค่อยๆแข็งตัวเป็นก้อน และมีความแข็งแรง ใช้ทำถนน สร้างบ้าน หรือตึกได้ นอกจากเปเปอร์มาเช่ยังมีวัสดุอะไรอีกบ้าง ที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกันคะ ใช่ค่ะ ยังมีคอนกรีต ซึ่งเป็นวัสดุที่เกิดจากการนำซีเมนต์ ทราย หิน และน้ำมาผสมกันค่ะ ลองคิดดูสิว่า ยังมีวัสดุอื่นอีกหรือไม่ ที่เกิดจากการนำวัสดุหลายๆชนิดมาผสมกัน และสมบัติของวัสดุหลังผสมนั้น เหมือนหรือแตกต่างกันจากสมบัติของวัสดุก่อนผสมอย่างไร เราจะได้มาหาคำตอบกันต่อไปค่ะ ค่ะ จากเรื่องเราจะสรุปได้ว่า การทำเปเปอร์มาเช่คือการนำเอากระดาษเหลือใช้มาผสมกับกาว เพื่อทำเป็นวัตถุต่างๆค่ะ เมื่อเรานำวัสดุต่างๆมาผสมกัน อาจทำให้เกิดสมบัติของวัสดุต่างไปจากวัสดุที่นำมาผสมกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เปเปอร์มาเช่ที่เรานำกระดาษมาผสมกับกาว และสมบัติของกระดาษเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือแข็งขึ้น จนเราสามารถนำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้เองค่ะ และยังมีวัสดุอื่นๆอีกนะคะ ที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกัน ตัวอย่างเช่น คอนกรีต ที่ได้จากการนำซีเมนต์ ทราย หิน และน้ำมาผสมกันค่ะ ทำให้สมบัติของคอนกรีตเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือ แข็งตัวเป็นก้อน มีความแข็งแรง สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านการทำถนน หรือสร้างบ้านได้ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะนักเรียน ให้นักเรียนเตรียมแบบบันทึกกิจกรรม รายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่ม 1 และเปิดไปหน้าที่ 44 ค่ะ แต่ถ้านักเรียนคนใดค่ะ ไม่มีแบบบันทึกกิจกรรม ให้นักเรียนไปดาวน์โหลดใบกิจกรรม รหัส 213 ค่ะ เรื่องสมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุค่ะ ค่ะ แต่ถ้านักเรียนคนใดค่ะ ไม่สะดวกที่จะปริ้นใบกิจกรรมออกมาทำค่ะ คุณครูแอปค่ะ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ A4 ได้เลยนะคะ ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ แบบบันทึกของเรานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อค่ะ และวันนี้ค่ะ คุณครูแอปจะพานักเรียนทำก่อน 1 ข้อนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรื่องที่ 2 สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ รู้หรือยัง ข้อที่ 1 ค่ะ การทำเปเปอร์มาเช่ใช้วัสดุใดมาผสมกัน การทำเปเปอร์มาเช่ใช้วัสดุใดมาผสมกันคะ เก่งมากค่ะ การทำเปเปอร์มาเช่ใช้กระดาษเหลือใช้ ผสมกับกาวนั่นเองค่ะ เพื่อให้กระดาษแข็งขึ้น นำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้ เราจึงเรียกว่าเปเปอร์มาเช่หรืองานศิลปะกระดาษอัดกาวนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เมื่อนำกระดาษผสมกับกาว สมบัติของกระดาษจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ข้อที่ 2 นี้นะคะ ก็จะเป็นการบ้านเพื่อให้นักเรียนไปหาคำตอบกันดูนะคะ และนักเรียนทราบไหมคะว่า ยังมีวัสดุอื่นอีกไหม ที่เกิดจากการนำวัสดุหลายๆ ชนิดมาผสมกัน แล้วสมบัติของวัสดุหลังผสมนั้น เหมือนหรือแตกต่างกันก่อนผสมอย่างไรคะ เราจะหาคำตอบกันในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับกิจกรรมในครั้งหน้าค่ะ มีวัสดุอุปกรณ์ที่อยากให้นักเรียนได้เตรียมกันด้วยนะคะ มีดังนี้ค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ กระดาษจากกล่องนม กระดาษหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษเหลือใช้ กรรไกร จานกระเบื้อง น้ำ กาวลาเท็กซ์หรือกาวแป้งเปียก กะละมัง ถุงมือ หลอดหยด นอกจากนี้ค่ะ คุณครูแอปอยากให้นักเรียนเตรียมเศษกระดาษ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปแช่น้ำไว้ล่วงหน้าประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกันนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจร่วมกับผู้ปกครอง จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ แต่ถ้านักเรียนไม่มีวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าคุณครูจะเตรียมอุปกรณ์เอาไว้แล้วพานักเรียนทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบบันทึกกิจกรรมในหน้าที่ 44 ข้อที่ 2 กันด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบบันทึกของคุณครูแอปเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งลงในแพลตฟอร์ม ภายในวันเวลาที่โรงเรียนกำหนดกันด้วยนะคะ หากนักเรียนอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม คุณครูแอบค่ะ มีใบความรู้และลิงก์เพิ่มเติม แนบให้นักเรียน เพื่อไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ เรื่องสมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ